สวัสดีครับ วันนี้เพจกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วงขอนำเสนอหนึ่งในสามสิบท่าเล่นกีฬาไทยตะกร้อลอดห่วง เป็นท่าเล่นที่ยากมากๆนะฮะ ที่ผ่านมานั้นเราสามารถทำได้แค่สาธิตเท่านั้นนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยเราเสนอลูกไขว้ด้วยฝ่าเท้าธรรมดาไปนะครับ ตอนนี้ขอเสนอลูกไขว้ด้วยฝ่าเท้าบ่วงมือนะครับ ลูกไขว้เนี่ยมีด้วยกันสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือไขว้ด้วยแปนะครับ กรณี เปล่าๆนะสิบคะแนน แล้วไขว้ด้วยส้น สิบห้าคะแนน ไขว้ด้วยฝ่าเท้ายี่สิบคะแนนนะครับ เป็นท่าเล่นที่ยากที่สุดในจำนวนท่าเล่นลูกไขว้ ทั้งสามแบบนะครับ ส่วนถ้าใส่บ่วงมือเนี่ยลูกไขว้แปใส่บ่วงมือเนี่ยได้สิบห้าคะแนนนะครับ ลูกไขว้ด้วยส้นใส่บ่วงมือยี่สิบคะแนน และลูกไขว้ด้วยฝ่าเท้านะครับ ใส่บ่วงมือยี่สิบห้าคะแนนก็คือตอนนี้เลยนะครับเป็นท่าเล่นที่ยากที่สุดในจำนวนการเล่นลูกไขว้นะครับ ยากสุดนะฮะทั้งสามแบบเนี่ยไขว้ด้วยฝ่าเท้าเนี่ยเล่นยากมากนะครับ
คุณค่าของความเป็นไทย เอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยดำรงไว้ให้ลูกหลานนะครับ กีฬาไทย มรดกไทย มรดกแผ่นดิน ตะกร้อลอดห่วง
homelandchonburi ดอท คอม ศูนย์รวมบ้านมือสองคุณภาพ แห่งแรกของจังหวัดชลบุรี ค้นหาบ้านและที่ดินจังหวัดชลบุรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท homelandchonburi ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ชล พร็อพเพอร์ตี้ ดอท คอม